เด้อครับ มากินข้าวกับสาวแตเด้อ นี่สาวแตผัดพริกปลาดุกนะคะ ใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เสิร์ฟใส่จานก่อนนะคะ วันนี้กับข้าวก็มีอย่างเดียวนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ เตรียมตัวกินข้าวโรงงานนะคะ โรงงาน 7 โมงค่ะพี่น้อง มาเด้อทุกท่าน FC ที่น่ารักทุกท่าน มากินนำสาวแตเด้อจ้าเด้อ